สวัสดีค่ะ Wholesome Trainer by Pocky Wholesome คลิปนี้ยังอยู่กับเบนะคะ แล้วก็ยังอยู่ที่ Wholesome Lifestyle ค่ะ คือเราจะมีความสุขทั้งเรื่องของการกิน การออกกำลังกาย แล้วก็อารมณ์ของเรานะคะ คลิปนี้เนี่ยเบจะพาออกกำลังกายแบบชิลๆ 15 นาทีนะคะ เราจะเน้นเฟิร์มทั่วร่าง คือบนกลางล่างเฟิร์มหมดเลยนะคะ กับเพลงที่ฟังแบบสบายๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปให้รางวัลตัวเอง เติมพลังกันด้วยนี่เลยค่ะ Pocky Wholesome ทั้งสองรสชาตินี้เลยค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่ม warm up กันเลยนะคะเบ้ขอหมุนคอไปทางขวานะคะ2วง เตรียมตัว 4 3 2 ไปค่ะ
They can say what they want, they can say what they think, but the truth is
อีกวงหนึ่ง
They can say what they want, they can say
กดหัวไหล่ลงด้วยนะคะ หมุนไปทางซ้ายไป อีกวงหนึ่งค่ะ วัดแขนขึ้นลงนะคะ ขึ้น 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 4 3 2 1 เปิดปิดไปเปิด เปิด เปิด เปิดดีค่ะฮึบ สควอตนะคะ 2 1 ลง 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 อีก4ที 3 2 สุดท้าย 1 เยี่ยมค่ะสะบัดข้อมือสะบัดข้อเท้านะคะ มาดูท่าของเรานะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ท่าด้วยกันนะคะท่าแรกไปขอเป็น knee push up ก่อนนะคะ เซตท่าของเรานะคะ ข้อมือมือของเราอยู่ใต้หัวไหล่ของเรานะคะ เวลาเซตท่าเนี่ยเราจะทำ knee push up นะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นเป็น plank ก่อนกดก้นลง แล้วก้นอยู่ที่เดิมวางเข่าลงนะคะ push up ลงไปลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกข้อศอกแทงไปด้านหลังนะคะ เป็นหัวลูกศรนะคะท่าที่ 2 ขึ้นมาเป็น plank แบบนี้นะคะ ดึงก้นขึ้น แตะสลับนะคะ มือแตะปลายเท้าของอีกด้านหนึ่งนะคะท่าที่ 3 นอนลงไปเลยนะคะได้ขอ glute bridge marching นะคะ ยกก้นขึ้นก้าวขาออก เข้า ออก เข้า แบบนี้นะคะท่าต่อไปท่าที่ 4 ไปขอเป็น V sit up นะคะ ขึ้นมา ถ้าเกิดใครไม่ได้ จับใต้เข่าแบบนี้ได้นะคะท่าสุดท้ายนอนตะแคงนะคะ วางข้อศอกเอาไว้ งอเข่าด้านล่างนะคะ เราจะขึ้น 1 2 เสร็จแล้วงอเหยียด งอเหยียดแบบนี้นะคะท่าสุดท้ายทำอีกด้านหนึ่งนะคะ มา 5 วินาที 40 วิพัก 20 วินะคะ ขอท่าละ 2 เซตนะคะ เสร็จท่าแล้วไปค่ะ ลง ขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ลง และลง ลง พยายามดึงศอกไปด้านหลังนะคะ ถ้าตัวไหล รีเซ็ตท่าได้เลยนะคะ กดก้นลงเอาไว้ ฮึบ ลง ขึ้น ลง ขึ้นดีค่ะไปลง ขึ้น ลง ขึ้น ฮึบ สุดท้าย ฮู้ พัก 20 วินาทีนะคะ ขออีกหนึ่งเซตไปเลยนะคะท่านี้นะคะได้อกได้หลังแขนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้สึกที่หลังแขนของเรานะคะ5 วินาทีนะคะ เซตท่าใหม่เลย ไปค่ะ ลง ขึ้น ดีค่ะ ดันพื้นไป ดีค่ะ ค่อยๆลงแล้วดันขึ้น ฮู้ นิดเดียว ฮึบ ขึ้นค่ะ ฮึบ เยี่ยมค่ะพัก 20 วิท่าที่2นะคะขึ้นเป็นแพลงค์ ดึงก้นขึ้น มือแตะปลายเท้าสลับนะคะ ขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวานะคะ เวลาดึงก้นขึ้นหายใจออกนะคะไล่ลมออกจากท้องให้หมด จะได้มีพื้นที่ในการสอดแขนนะคะ แล้วไป แล้วกดก้นลงแล้วดึง แตะให้โดนนะคะ แล้วกดก้นมาฮึบ หายใจออก เยี่ยมค่ะพัก 20 วินาที ดึงก้นขึ้นหายใจออกนะคะ ไล่ลมออกจากท้องให้หมด แล้วสอดแขนไปแตะสลับนะคะ พยายามแตะให้ถึง อีกหนึ่งเซตค่ะ เพลงชิลๆแต่ทำไมเหนื่อยจังเลย <laughs> มาขึ้นแพลงเลยกดก้นลง ไปค่ะ
You are the trigger. You From the beginning. Knew from the beginning. You ruin everything, you do it every time. You are my enemy, you are no friend of mine. Right, right on right on trigger, right
เยี่ยมค่ะ นอนหงายเลย glute bridge marching นะคะ เริ่มจากขาขวาก่อนนะคะก้าวออกและก้าวเข้านะคะ ท่านี้จะรู้สึกที่ hamstring กับก้นของเรานะคะ แล้วก็หลังด้วยนิดหนึ่ง เตรียมตัวนะคะ ขึ้นก้าว เข้า ก้าว เข้า ดึงออกไปแล้วเข้ามาพยายามดันก้นขึ้นตลอดนะคะอย่าให้ก้นตกฮึบ ก้าว เข้า ก้าว ดึงเข้ามา ขวา ขวา ฮึบ แฮมสตริงล้วนๆเลยนะคะกับก้น ก้าวไป ฮึบ ฮึบ ดีค่ะ ฮู้ ฮึบ อย่าหยุด ฮึบ ดีค่ะ ลงพัก20 วินาทีนะคะเมื่อกี้เราก้าวขาขวานะคะคราวนี้ขอก้าวขาซ้ายนะคะ <coughs> ฮู้ เตรียมตัว ไปค่ะก้าว เข้าขาซ้ายออกซ้ายมา ฮึบ เวลาก้าวออกนะคะเอาส้นวางเลยแล้วดึงมาเต็มเท้าฮึบ ฮึบ ดีค่ะ ตามจังหวะไปเลยฮึบ ฮู้ ชึบ ดีค่ะ ก้นอย่าตก ดันขึ้น ฮึบ ก้าวมาฮึบ เยี่ยม ท่าต่อไป V sit up นะคะ ถ้าเกิดใครขาตึงไม่ได้ งอเข่ามาได้นะคะแล้วเอามือจับไปที่ใต้เข่าแบบนี้นะคะ ทำช้าๆเลย เวลาขึ้นมาหายใจออก นอนเลยค่ะ ยืดไปให้สุด เยี่ยมค่ะ ทรงตัวไม่ได้งอเข่าได้นะคะ งอเข่าได้เลย เตรียมตัวค่ะเซตที่2ฮู้ ไปค่ะ ตอนนอนค่อยๆนอน เยี่ยมค่ะ นอนตะแคงไปเลย สองท่าสุดท้ายนะคะ นอนตะแคงไปเลยงอเข่าด้านล่างเอาไว้นะคะ แม่ขอ มือข้างหนึ่งอยู่บนท้ายทอยของเรานะคะเตะขาขึ้น2ที แทงเข่าขึ้นมา2ทีแล้วเหยียดออกไปนะคะ ตามจังหวะ ไปขึ้น ขึ้น งอ งอ ขึ้น ขึ้น งอ งอ เวลางอเปิดเข่าเอาไว้เปิดเข่ามาฮึบ ฮึบ เตะค่ะ ฮู้ ฮึบ ฮึบ เตะขึ้นไปความสะโพกเอาไว้นะคะ ฮู้ ฮึบ ดีค่ะ แล้วงอมา เตะขึ้น ฮู้ ฮึบ เยี่ยมค่ะพัก20 วินาทีนะคะ ขออีก1เซตแล้วเราค่อยไปอีกด้านหนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ สั้นๆนะคะชิวๆแต่เหงื่อจากไหนก็ไม่รู้ วันนี้เราเก็บหมดเลยนะคะตั้งแต่อกของเรานะคะลงมาที่ท้องขาก้นนะคะ ไปค่ะฮึบ และเข้ามา ดึงขึ้น ขึ้น ฮึบ เตะขึ้น เข้ามา เตะขึ้น แล้วเข้ามาฮึบ เตะ ฮึบ เตะขึ้น ฮู้ ต้นขาด้านนอกนะคะ ขึ้นไปฮึบ เตะขึ้น สุดท้ายฮึบ เยี่ยมค่ะ อีกด้านหนึ่งเลย2เซตนะคะ เซตท่าเหมือนเดิม งอเข่าด้านล่างเอาไว้นะคะ ฮู้เหยียดขาไว้เลยค่ะ มืออีกข้างหนึ่งสานไว้ท้ายทอย แล้วไปค่ะขึ้น ขึ้น เข้ามา แล้วขึ้น ขึ้น ฮึบ แล้วขึ้นมา ฮู้ ฮึบ แล้วยกมา แล้วเข้ามา แล้วยกไป ฮู้ นิดเดียวขึ้นมาฮึบ แล้วขึ้น นิดเดียว เข้ามาสุดท้าย เยี่ยมค่ะครั้งหนึ่งเซต10 วินาทีนะคะ เวลาที่เราเตะขานะคะพยายาม คว่ำสะโพกเอาไว้นะคะจะได้ตรงต้นขาด้านนอกของเราด้วยนะคะ แล้วไปค่ะ ขึ้น แล้วเข่าดึงเปิด แล้วคว่ำมาฮึบ เปิดมาฮึบ คว่ำฮึบ ดีค่ะ แล้วเตะ แล้วเข่า แล้วเตะมา ฮึบ เตะมา อีกนิดเดียว ฮึบ สุดท้าย คอเข่าฮึบ
Activity completed.
เยี่ยมค่ะ คูลดาวน์กันค่ะ เก่งมากทุกคน ฮู้ คูลดาวน์นะคะมายืดแขนก่อนเลย วันนี้ถ้าดูเหมือนจะเบานะคะเราทำช้าเราไม่หอบแต่ว่าใช้กล้ามเนื้อเยอะนะคะ control เยอะนะคะ ยิ่งช้ายิ่งต้อง control นะคะ งัดศอกขึ้นเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งเลย ใครที่เพิ่งฝึก push up ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ร่างกายจะยังไม่ชินนะคะ ยังไม่รู้ว่าเราจะใช้จุดไหนเกร็งส่วนไหนนะคะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ งัดศอกขึ้นค่ะ อาจจะไม่ต้องทำจังหวะเร็วเหมือนเบก็ได้นะคะ หรือทำเท่าที่ไหวก็ได้ภายใน 40 วินาทีนะคะ ยืนปลายแมทเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ก้มลงไปแตะแมท ไต่ไปเลยค่ะ เป็นท่าแพลง กดก้นลง หายใจออกขึ้นมาค่ะ เป็น downward facing dog ยืดขาให้ตึง ยืดแขนให้ตึง ยืดหลังให้ตึงนะคะ ชายโพสค่ะ ยืดไปเลย
And I say I'm sorry like an angel. Heaven let me think with you.
ค่อยๆขึ้นมานะคะ เหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าค่ะ ยืดแฮมสตริงกันหน่อยนะคะ กระดกไปเท้าขึ้น หายใจเข้า หายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้านะคะ เอาอกลง twist ค่ะ อีกด้านหนึ่งเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราจะมาเติมพลังนะคะ แล้วก็ให้รางวัลตัวเองกับนี่เลยค่ะ Pocky Wholesome นะคะเขาเป็นบิสกิตแท่งผสมโฮลวีตค่ะทุกคนแล้วก็จะอยู่ 2 รสชาติด้วยกัน ถ้าเกิดใครชอบรสชาติที่มันเป็นเปรี้ยวอมหวานก็นี่เลยนะคะ โยเกิร์ตบลูเบอรี่นะคะ อร่อยมากๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบความเข้มของช็อกโกแลตก็ต้องเป็นนี่เลยค่ะ ช็อกโกแลตอัลมอนด์นะคะ อร่อยทั้ง 2 รสชาติเลย หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะว่า Wholesome Trainer Week หน้าเนี่ยเบจะมี routine อะไรมาให้ทำกันนะคะ ติดตามกันด้วยค่ะ